ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Cyclone ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ RA401 เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 26 กันยายน พศ 2567 ซึ่งในงานแถลงข่าวครั้งนี้ ผมมีโอกาสได้พูดคุยสอบถามข้อมูลเชิงลึก จากทางผู้บริหารของ Cyclone บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง Cyclone นั้นมีแผนจะใช้เมืองไทยของเรา เป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกไปยังตลาดหลายประเทศ ทั้งในอาเซียน ยุโรป และอเมริกา สืบเนื่องจากว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประเทศจีนประสบปัญหาทางการค้ากับประเทศอเมริกา และหลายประเทศในยุโรป ดังนั้นจึงมีแผนใช้เมืองไทยของเรา เป็นฐานการผลิตเพื่อส่งไปยังตลาดทั่วโลกนั่นเองครับ และสำหรับตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย Cyclone มีแผนจะเปิดรถใหม่อีกมากมายหลายรุ่น ทั้งประเภท Adventure Touring ขนาดใหญ่ Sport Classic Cruiser Big Scooter หรือแม้แต่ Sport Full Fairing โดยเฉพาะในส่วนของ Adventure Touring Cyclone มีแผนจะเปิดตัวในคลาส 600 cc ที่จะมีราคาย่อมเยาไม่แพงจนเกินไป ในส่วนของ Big Scooter จะมีทยอยเข้ามาเปิดตัวอย่างแน่นอนครับสำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารสูงสุดก็คือ มิสเตอร์เกาจาน กรรมการผู้จัดการ บริษัทซองเชนมิชชิเนอรี่แมนูแฟคเจอริงไทยแลนด์จำกัด ได้ออกมากล่าวแนะนำถึงความเป็นมาของบริษัท ทุกคนอาจยังไม่ทราบกันครับว่า บริษัทซองเชน หรือจงเซินไทยแลนด์นั้น เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มธุรกิจจงเซินกรุ๊ปในประเทศจีน ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1982 มาถึงวันนี้เป็นเวลามากกว่า 40 ปีแล้ว เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์ ส่งให้แบรนด์ต่างๆทั่วโลก ปีละมากกว่า 3 ล้านเครื่อง และมียอดขายมอเตอร์ไซค์มากกว่า 900,000 คันต่อปี แม้แต่เครื่องยนต์ของอีตันเจ็ตทางจงเซินก็เป็นผู้ผลิตให้ จุดเริ่มต้นของจงเซินในเมืองไทยก็คือปี 2006 หรือพศ 2549 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 18 ปีแล้ว มีการก่อสร้างโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดระยอง ในปีพศ 2554 เริ่มผลิตมอเตอร์ไซค์แบรนด์ลิวก้าออกสู่ตลาดเมืองไทย ปี 2564 เริ่มผลิตรถไฟฟ้าซิเนโกและปีพศ 2565 เริ่มต้นผลิต Cyclone เพื่อรองรับตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ทั้งขนาดใหญ่และขนาดกลาง มุ่งเน้นการพัฒนามอเตอร์ไซค์ที่มีสมรรถนะของเครื่องยนต์ดีเยี่ยม คุณภาพที่เชื่อมั่นได้ ซึ่งทาง Cyclone นั้นมีความตั้งใจครับ ที่จะสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก จุดเด่นของเจ้า RA 401 รุ่นใหม่ มันคือ cruiser สไตล์คลาสสิกที่มีการจัดเต็มด้านออปชั่น และมีจุดเด่นของเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง 401 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 44.85 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 37 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที top speed ที่ทำได้ระหว่าง 150 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของ Bosch ระบบไฟ LED รอบคัน โดยไฟหน้าเป็น LED 4 ดวง พร้อมไฟ DRL ทรงกลม ไฟเลี้ยวไฟท้ายก็ทรงกลมเช่นกันครับ จุดที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT Full Color หน้าปัดทรงกลม เชื่อมต่อกับมือถือได้ผ่านบลูทูธสามารถสะท้อนหน้าจอ Mirror Link ซึ่งก็หมายความว่า มือถือของเราสามารถแสดงผลบนหน้าจอเรือนไมล์ได้ ทั้งเล่น YouTube Facebook หรือ Google Map หรือจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Carbit Lite ก็สามารถทำได้ แต่ต้องเสียค่าใช้จ่าย รุ่นนี้มี 6 เกียร์ ชุดคลัตช์เป็นของ FCC มาพร้อมกับระบบ Slipper Clutch Traction Control สามารถปิดได้ บวกกับ ABS 2 Channel ช่วยป้องกันการลื่นไถล ป้องกันล้อหมุนฟรี และป้องกันล้อล็อกได้เป็นอย่างดี Cyclone มีการออกแบบใช้ชิ้นส่วนต่างๆ บนตัวรถหลายชิ้นทำจากอลูมิเนียมอลลอย เช่น ขายึดเรือนไมล์แผงคอ handlebar คันเกียร์ คันเบรก สเตย์พักเท้าหลัง มือเบรกมือคลัตช์ที่สามารถปรับได้ เบาะนั่งของ RA 401 เตี้ยเพียง 735 มิลลิเมตร ใครๆก็สามารถขี่ได้อย่างสบายๆครับ น้ำหนักรถก็เพียงแค่ 185 กิโลกรัม ตำแหน่งท่านั่ง หลังตรง พักเท้ายื่นไปข้างหน้า ให้ความสบายๆในการขับขี่ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำความจุ 17 ลิตร วิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตร โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ที่หลายคนชื่นชอบ ส่วนโช้คอัพหลังเป็นแบบคู่ มาพร้อมกับ sub tank สามารถปรับสปริง preload ได้ ดิสเบรกหน้าคู่ 4 ลูกสูบต่อข้าง สายเบรกสเตนเลสถัก มาพร้อมกับ ABS 2 Channel ยางหน้า 120/80 ขอบ 17 นิ้ว ยางหลัง 150/70 ขอบ 17 นิ้ว มีสีสีให้เลือกก็คือสีขาว สีเทา สีเขียว และสีดำ เปิดราคาอยู่ที่ 189,900 บาท พิเศษ 100 คันแรก ฟรี gift voucher ส่วนลด 10,000 บาท เหลือราคาค่าตัวเพียง 179,900 บาทเท่านั้น Cyclone แถมฟรีชุดแต่งเฉพาะรุ่น RA 401 มูลค่า 10,000 บาท มีชุดตะแกรงไฟหน้า crash bar พนักพิงหลัง กระเป๋าข้าง พร้อม rack และยังมีการแถมฟรี ทะเบียน พรบ ประกันภัยรถหาย มูลค่า 5,000 บาท ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Cyclone Assistance 24 ชั่วโมง นาน 2 ปี รวมมูลค่าของแถมทั้งหมดก็คือ 25,000 บาท นอกจากนี้แล้วทาง Cyclone ยังมีความมั่นใจ รับประกันเครื่องยนต์นานถึง 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Cyclone ในการเดินหน้าบุกตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย และจะมีการแนะนำรถใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องในปีหน้า มาลุ้นกันดูครับว่า Adventure Touring ตัวใหญ่ 600 cc รุ่น RX 600 จะออกมาด้วยราคาค่าตัวเท่าไหร่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ